นั่นมันกล่องอะไรอะ Mommy Long Legs นี่
สวัสดีค่ะ
หิวว่าในตู้เย็นเนี้ยมีอะไรหรือเปล่า แวว โหยว่างเปล่าอีกแล้วว่ะ นี่ทุกคนชิคกี้พายอะมีอะไรจะบอกงั้นน่ะไปตามหาปุ้มปุ้ยกับผมสวยดีกว่า ตอนนี้เขาอยู่ไหนอะเออนี่เอ้านี่คุณนายผมสวยเธออยู่กันที่นี่เองนี่ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรอะชิคกี้พาย
มีอะไรอะฉันน่ะอยากจะเล่นเกม
เกมอะไรล่ะชิคกี้พาย
ใช่ใช่ใช่
เธออะรู้ไหมว่าเกมนี้ชื่อ Poppy Playtime เกมแม่แมงมุมขายาวหรือ Mommy Long Legs
Mommy Long Legs โอ้ย เกมอะไรก็ไม่รู้เนาะคุณนายเนาะ Mommy Long Legs จะมีอยู่จริงในชีวิตจริงได้ยังไง
ใช่ นี่เธอจะบ้าเหรอ เธอเล่นเกมอะไรนะ โดนถล่มตลอด
ใช่ ไม่เคยชนะเลย
ก็แต่เกมเนี้ยฉันอะจะตั้งใจสุดๆและจะเล่นให้ให้ได้แล้วในตู้เย็นฉันนะ มันไม่มีอะไรด้วยอะเออนี่ฉันอะหิวแล้วเนี่ยฉันจะบอกอะไรเธอนะนี่ว่าเธอฟังฉันดีๆนะเขาอะมีออเดอร์ให้เราสั่งด้วยนะแล้วเธอรู้ไหมมันมา Amazing ขนาดไหนว้าว I'm a Barbie girl in the Barbie world นี่รู้ไหมว่าในอาหารที่เราสั่งอ่ะในกล่องอ่ะที่เป็น Happy Meal อ่ะ มันจะมีตุ๊กตา Mommy Long Legs หรือเจ้าแม่แมงมุมขายาวอยู่ในนั้นด้วยนี่ฉันนะไม่เคยเห็นไม่เคยกินมาก่อนเลยฉันอยากรู้ว่าหน้าตามันเป็นยังไงอ่ะผมสวยคุณนายฉันอ่ะจะลองออเดอร์มากิน เนี่ยรู้ไหมถ้าฉันเห็นในชีวิตจริงอ่ะมันจะเป็นยังไงนะมันจะต้องน่ารักแน่ๆเลยเพราะฉันเห็นแต่ในเกมอ่ะเธอ
มันจะมีเหรอ แล้วออเดอร์มากินด้วยเหรอตอนนี้ นี่ก็ดึกมากแล้วนะ
ใช่
มีสินี่ถ้าเธอไม่เชื่อฉันนะเดี๋ยวฉันอะจะออเดอร์มากินแล้วฉันอะก็จะให้พวกเธอดูว่ามันมีออเดอร์แบบนี้จริงๆด้วย
อ๋อจะทำอะไรก็ทำ นี่ก็ดึกละ
ใช่ผมเสียเวลาเล่นเกมหมด
นี่ผมสวยคุณนายรู้หรือเปล่าว่าออเดอร์เนี้ยเขามีพิเศษเฉพาะตอนตีสามนะเออเดี๋ยวฉันจะไปออเดอร์แหละไปแล้วนะ ว้าวทุกคนตาเนี้ยเฮ้ย เฮ้ยตื่นเต้นมากเลยมากมากชี้พายขอเลือกก่อนว่าเราจะเอาแบบไหนชี้พายอ่ะอยากจะได้แบบ Happy Meal Mommy Long Legs หรือเจ้าแม่แมงมุมขายาวนั่นแหละทำไมจะต้องตีสามอ่ะทุกคนอ่ะสงสัยไหมหรือว่ามันจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษอย่างที่ชิคกี้พายอ่ะบอกว่าในกล่องอ่ะมันจะมีตุ๊กตาแม่แมงมุมขายาวด้วยว้าวทุกคนตอนนี้นะคะตีสามแล้วเราอะรีบกดออเดอร์เลยชิคกี้พายอะจะออเดอร์อันนี้แหละข้างในก็จะมีอาหารอะไรไม่รู้ซึ่งชิคกี้พายไม่ได้เลือกเองนะมาออเดอร์แล้วนะปังนี่ส่วนพวกคุณนายกับ ผมสวยนะไม่เชื่อชิคกี้พายว่ามันมีนี้จริงแล้วทุกคนล่ะเชื่อชิคกี้พายหรือเปล่าเคยเล่นเกมนี้กันหรือยังทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะแล้วอย่าลืมกดติดตามตรงนี้ติ๊งติ๊งติ๊งด้วยโอเค
คุณนาย ผมสวยอะง่วงไม่ไหวแล้วนะทำไมเราไม่ยอมนอนล่ะ
นั่นน่ะสิ
นี่นี่นี่เฮ้ยเดี๋ยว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  ใครไม่รู้อะโทรมาหาฉันน่ะเบอร์แปลกอะฉันไม่รู้เฮ้ยทำไงดีอะ ฉันอะ
ก็
เดี๋ยวผมสวยฉันออเดอร์นะแล้วว่าเธอจะให้ฉันรับเลยไหมอะ
ก็ก็รับสิถ้าออเดอร์แล้วอะ
ก็รับสิ โอเคมันจะใช่เหรอรับเลยรับเลย เออฮัลโหล เออฮัลโหลสวัสดีค่ะใครคะ
ฉันฉันโยนออเดอร์ที่เธอสั่งไว้นอกบ้านมาที่ประตูรีบออกมาเร็ว
พูดใหม่สิคะไม่ได้ยินเลยค่ะไม่ชัดอะค่ะ
มามาเร็วเร็วไม่งั้นออเดอร์คุณจะหนีไปเร็วเร็ว
อะไรอะออเดอร์
ออเดอร์มันจะหนีได้ไงอะ
นั่นน่ะสิ
เอออะเออเอออะเหรอเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไงดีอะ
ตอนนี้ฉันอยู่ที่หน้าต่างถ้าคุณเข้ามา ช้ามันจะหนีไปแล้วเร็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 วมันประตูแล้วเร็ว
เข้าประตู
เร็ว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 มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเร็วเร็วเร็วคุณคุณ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเดี๋ยวก่อน เป็นบ้าอะไรอะออเดอร์นะฉันออเดอร์ Happy Meal นะเธอแล้วมันจะมาเตะประตูมาเคาะประตูแล้วอะไรอะ
เราออกไปดูกันดีไหมอะดูแปลกๆนะ
ใช่ใช่ ไปไปดูกันเถอะ
งั้นอะไปดีกว่าฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันอะอะไรวะคือแบบตลกมากเลยอะไปไปไปเร็วๆผมสวยเร็วๆเร็วผมสวยเร็วๆสิไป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 
ไปดูกันดีกว่าไปไปไปดู
เธอ เธอว่า
เขาไปได้ยังอะ
ไม่รู้สิก็มันบอกว่า มันโยนใส่หน้าบ้านเราอะไป
ไปไปดู
รีบไป
ไหนเขาบอกว่าโยนไว้ข้างประตูไง
ก็นั่นน่ะดิหมายความว่าไงอะเดี๋ยวก่อน ไม่เห็นมีเลยอะ
ใช่ เธอเราลองมาหาดูฝั่งนี้สิ
เธอเธอเธอ เห็นอะไรนั่นไหมอะ
นั่นมันกล่องอะไรอะ
นั่นน่ะดิเธอลองไปสิ
ชิคกี้พาย มันหนี
ทำไมมันเคลื่อนอะ
ฉันไม่รู้เธอลองไป
งั้นน่ะฉันน่ะจะจะเข้าไปจับเลยนะ
โอเค
หนึ่ง สอง
เฮ้ยจับได้ไหมโอ๊ย ได้แล้วได้แล้วใช่ไหมโอเคไปเข้าไปเถอะไป
เดี๋ยวก่อน นาย มันเหมือนมืออะไรก็ไม่รู้อ่ะจับตรงเอวฉันอ่ะ
จริงเหรอ
เธอมันเหมือนมีวิญญาณอะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ในนี้
เธอเฮ้ย เธอ ไหวไหมอะ ชิคกี้พาย เข้าไปเถอะ ชิคกี้พายมันเหมือนมีวิญญาณอะไรก็ไม่รู้อะเธอรีบเข้าบ้านเถอะเร็วๆจับมันไว้ให้แน่นๆนะ เร็ว
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว ไฟเป็นไรอะทำไมอยู่ดีๆไฟมันดับอะ
งั้นเดี๋ยวผมสวยเปิดไฟฉายก่อนแล้วกัน Chickypie
โอเคใช้ไฟโทรศัพท์เธอก็ได้
เดี๋ยวโอเคโอเค
โอเค
เออคุณนายเอาของเธอมาด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ตอนอยู่ข้างนอกอะมันเหมือนมันดิ้นอะแต่ เธอฉันทำตกอะเอ้าเอ้าแล้วตุ๊กตาเมื่อกี้หายไปไหนอะ
เฮ้ย
มีปะ
ก็ไม่มีนะ Chickypie
คุณนาย
ตรงนี้ก็ไม่มีอ่ะ เอาแล้วมันหายไปไหนอ่ะ
เธอ ในห้องน้ำก็ไม่มีจ้ะ เดี๋ยวก่อน
แต่
เฮ้ย แต่แปลกมากเลยอะ ใช้ไฟฉายใช้ไฟฉายเพิ่ม แล้วกล่องมันเปิดได้ไงอะ
เฮ้ย
เมื่อกี้อะฉันไม่ได้เปิดกล่องเลยนะ อืม
เธอลองเอามาวางตรงนี้สิ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เธอ เธอลองดมสิกลิ่นแปลกๆอ่ะ
อือหือ เฮ้ย
ผมสวยลองดมสิ
กลิ่นแปลกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ข้างในมันคืออะไรอ่ะ อืม
อิว
ไข่ทาร์ตแต่แปลกๆอ่ะ
มันกินได้เหรอชิคกี้พาย
เธอลองชิมสิอ่ะ
เฮ้ย
ผมสวยลองชิมสิ
ผมสวยชิม
แบบแบบรสชาติแปลกๆอ่ะชิคกี้พาย
เนี่ยเนี่ย นี่เธอกินเลยอะหืมกินไม่ได้เลยอะ เป็นไงอร่อยไหมอะ
เดี๋ยวก่อนนะ กลิ่นมันออกส้มๆอ่ะโอ้ยเปรี้ยวๆอ่ะเดี๋ยวก่อน
มันเสียหรือเปล่า
ไม่รู้อะมีอะไรอีกอะ
เธอเฟรนช์ฟรายคือแบบยมมาก
โยมมาก
มันบอกมีความกรอบเลยอ่ะ แต่มันเขียนด้วยนะความสวย
อะไรอะ
Mommy Long Legs
โอ
ฮะ
้
ไหนดูสิ
เป็นไง
ไม่เสียนะ แต่ไม่มีรสชาติ
ใช่แล้วยมมากเลยอ่ะ
เป็นไงอะ
อันนี้อันนี้ได้อยู่
อืม โอเคกว่าเมื่อกี้แต่ก็ไม่อร่อยอ่ะ
แต่ถ้ามันจะกรอบกว่านี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะเฮ้ยมีอะไรอีกอ่ะ
คล้ายๆแลบอะที่เขาแบบเอามาพันพันพันเหมือนกับ
อ๋อใช่เหมือน Wrap and Roll
ปอเปียะ
เธออันนี้รสชาติใหม่เหรอ
ดูสิสภาพ
อืม
ชิคกี้พายผมสวยว่ากินไม่ได้หรอก
เธอเอาทิ้งเลยอืม
กลิ่นเหม็นมากอันนี้
นี่ล่ะ
อันนี้น่าจะเป็นเบอร์เกอร์อะแต่ทำไมมันแดงแบบเนี้ย
เธอมันยังไม่สุกป่ะ
มันคล้ายๆเหมือนไก่สดอะ
ใช่
เธอเขาใส่ไก่สดให้เราเหรอ
หีกินไม่ได้หรอกเธอ
อ่ะผมสวยมาโชว์ให้เพื่อนๆใกล้ๆหน่อย เฮ้ยดูสิ แต่มันมันดู
มันดูเละๆอ่ะชิคกี้พาย
เธอเธอ
เธอ ฉันไม่เคยกินอ่ะ
เธอเดี๋ยวท้องเสียนะเธอมันกินไม่ได้หรอก รสชาติเป็นไงอะ อี
อันนี้ได้แต่หน้าตามันดูแบบเหมือนมัน
อืม
ผสมแบบไก่สดอ่ะเธอ
อืมแปลกๆไม่เหมือนแฮมเบอร์เกอร์ที่เคยกินเลย
รสชาติไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ เออเดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย เออ
โทรศัพท์ฉันดัง
ใครโทรมา
เธอ เสียงเตือนจากกล้องวงจรปิดห้องนอนฉัน แล้วก็
อะไรอะชิคกี้พาย
มีอะไรอ่ะ
ดูสิ ดูสิ
เฮ้ย
ผมสวยปะผมสวยดูดิ ผมสวยเธอดูสิ
เฮ้ยจริงด้วยอะชิคกี้พายนี่มัน
Mommy Long Legs นี่ นี่ แม่แมงมุมขายาวมันเข้าไปในห้อง เฮ้ย มันเดินออกไป มันเดิน มันออกไปจากห้องนอน แล้วมันจะไปไหนอะไหนดูห้องทำงานสิ มันมาที่ห้องทำงานเธอ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะมาได้ไง เฮ้ย เฮ้ยหลบอ่ะเฮ้ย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 เธอเฮ้ย ตัวฉันใหญ่อะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็น เฮ้ย เธอ คุณนาย ผมสวยเธอโอเคใช่ไหม
โอเค
เฮ้ยมันไปแล้ว เอ้ย ชิบหาย นี่ทุกคน ไอ้แมงมุมขายาวอ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะ ฉันว่าเราอ่ะรีบหนีออกไปจากที่นี่ดีกว่าไปเร็ว